สวนฟื้นชีวี อินทรีย์สารคาม ชื่อบอกนิยาม ปลูกตามหลักทฤษฎี
ครับสวัสดีครับวันนี้สวนฟื้นชีวีอินทรีย์สารคามนะครับวันนี้เราจะมาตัดกล้วย ซึ่งเป็นกล้วยที่ใหญ่มาก ทั้งทั้งที่ในช่วงเดือนเมษาฤดูแล้งที่ผ่านมากล้วยปกติแล้วมันมันจะไม่ใหญ่แต่อันนี้ใหญ่และก็ลูกโตนะครับเครือใหญ่ลูกโตเหตุที่ใหญ่เพราะ นะครับเพราะว่าเราใช้ฟางคลุมนะครับใช้ฟางคลุม โคนของเขานะครับแล้วก็ปลูกใกล้ๆกันกับฝรั่งแดงนะครับฝรั่งแดงซึ่งรากของเขาจะ หาหาหามามากินถึงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะครับเขาเรียกว่าปุ๋ยหมักข้างหลุมนี่นะครับทำให้เขาลูกโตมากเลยนะครับเราต้องใช้ไม้ค้ำนะครับเฉพาะไม้ตัวนี้นี่ไม่อยู่นะครับ ไม้ตัวนี้จะไม่อยู่ถ้าเราไม่ใช้ไม้ตัวนี้ค้ำไว้ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยมันมันมันจะหักอยู่แล้วนะครับ มันจะหักอยู่แล้วเราต้องใช้ตัวนี้มาค้ำอีกซึ่งเราเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับเราค้ำเฉพาะตัวนี้เนี่ยมันจะไม่อยู่มันจะหักเพราะว่าลูกมันโตมาก อ่ามามาดูสองสองสองเครือนี้ด้วยนะครับนี่เครือนี้นี่ยิ่งต้องใช้ไม้เยอะนะครับอ่าเนี่ย อ่าเราที่แรกเราก็ใช้ตัวนี้นะครับมันจะหักนะครับจากประสบการณ์เรามันจะไม่อยู่ต้องใช้ตัวนี้ค้ำ
ยิ่งช่วงนี้ลมแรงด้วยนะครับ
ครับ อ่านอกจากใช้ตัวนี้ค้ำแล้วเนี่ยปรากฏว่าผลของมัน มันจะมาเสียดสีกับตัวนี้ทำให้ผิวไม่สวยเราต้องใช้ตัวนี้ค้ำอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับใช้ตั้งห้าไม้เลยทีเดียวนะครับใช้ตัวนี้ค้ำค้ำเพื่อให้เพื่อให้เขาหนีเขาเขาหนีไม้ตัวนี้นะครับ ซึ่งที่จริงเนี่ยผมอาจจะ อาจจะไม่ไม่เก่งในด้านการค้ำนะครับเขาจะต้องค้ำไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นขนาดนี้เลยนะครับให้มันตรง อันนี้เราพอ เขาเขา ออกลูกแล้วนะครับเราถึงมาค้ำมันก็เลยมีปัญหาเนี่ยตัวนี้ก็ใหญ่โตมากนะครับ ในสามเครือ เป็น อินทรีย์ครับอินทรีย์ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็บำ บำรุงดินอย่างดีก็เลยสวยงาม
ครับ ดิน เรียกว่าฟื้นดินนะครับฟื้นดินเพื่อให้ดินมาฟื้นต้นไม้ มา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 ฟื้นไอ้พวกพืชผักนะครับแล้วก็จะไปฟื้นชีวิตคนด้วยนะครับ ก็เลยใช้ชื่อว่าสวนฟื้นชีวีอินทรีย์สารคาม ก็จะมีอยู่ด้านโน้นอีกนะครับก็หลายเครือด้วยกันนี่นะครับแต่วันนี้เราจะตัดห้าเครือเมื่อเช้านี้ก็ตัดไปแล้วครั้งหนึ่งก็เหลืออยู่สี่เครือนี่นะครับ เพราะว่า
อ่านะครับก็ต่อไปจะเป็นการตัดกล้วยแล้วนะครับ
อ๋อใช่
ปลูกตามหลัก
ต้องแกะเชือกอย่างทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่ากล้วยมันเครือใหญ่เราก็เลยค้ำไว้นะครับ
เดี๋ยวจะตัดเชือกเลยนะครับ
ควรไร้สารเคมี
อ่า
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์พืชมีชีวิตชีวา ดินพืชส่งผล
มันอาจจะลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าเรายังยังไม่ชำนาญนะครับ
คุณค่าตามจิต
อันนี้ก็จะตัดตรงนี้เลยนะครับ
ปรารถนา พืชผักที่นี่ใครกินเหมือน
นะครับ
เพราะมีคุณค่า
นี่คือหอมทอง สารคาม หอมทองปทุมนั่นแหละครับแต่ว่า เรามาปลูกที่สารคามก็เลย เออนะครับ
หอมทองปทุมโอ้โหเครือใหญ่มากเลยครับ
นะครับ ลูก ลูกโตลูกโตลูกใหญ่นะครับ
<laughs> ลองนับคร่าวๆสิครับประมาณกี่หวีนี่ลองคำนวณหนึ่งเออ
นี่นะครับ เป็นกล้วยที่ เป็นกล้วยที่สมบูรณ์เพราะว่าเรา เราใช้ ใช้ฟางคลุมนะครับ ใช้ฟางคลุมแล้วก็ น้ำเราก็เพียงพอนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ หอมทองปทุมนะครับต้อง ขอบคุณต้นพันธุ์ที่เราสั่งสั่งซื้อนะครับ ขณะนี้ขยายไปเต็มเลยนะครับ ส่วนต้นพันธุ์ ก็มีแบ่งปันนิดหน่อยแต่ว่ามีคนจองไว้หมดแล้วนะครับก็จะไปขยายอยู่ที่ทางร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องทางร้อยเอ็ดเขา จองไว้แล้ว แล้วนี่ยัง ยังไอ ยังไม่นำไปให้นะครับเพราะว่าเราต้องรอให้ฝนลงนิดหนึ่งก่อน นี่คือผลงานของสวนฟื้นชีวีนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
อยู่ที่สวนพืชอินทรีย์สารคาม